สวัสดีครับ พบกับรายการดูดวงรายสัปดาห์กันอีกแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไปจนถึงวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เรามาเริ่มกันว่าคนเกิดทั้ง เจ็ด วันดวงเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยเริ่มจากคนเกิดวัน จันทร์ก่อนนะครับ คนเกิดวันจันทร์ก่อน ดวงคนเกิดวันจันทร์ก่อนครับ มาที่การงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็ได้พระนางสุวรรณมัจฉาครับ การงานถือว่าค่อนข้างราบรื่นไปได้สบายๆค่อนข้างมากพอสมควรครับ ก็โอเคนะครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ได้ท้าววิรุฬปักษ์ ช่วงนี้การเงินอาจจะยังทรงๆยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขอให้ค่อยๆใจเย็นๆครับ แล้วก็ค่อยๆ ฝึกจิตให้นิ่งๆครับ เดี๋ยวการเงินจะคลี่คลายครับ โอเค มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ได้พระแม่อุมานะครับ ความรักก็ถือว่าไปได้ค่อนข้างดีครับ คนในครอบครัวก็ถือว่าสัมพันธ์ดีครับ แล้วก็หุ้นส่วนก็ค่อนข้างไปด้วยดี แต่ระวังอารมณ์เล็กน้อยครับ นะครับ ก็จบของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ขอเก็บไพ่ก่อนนะครับ ต่อมาก็ของคนเกิด ดวงคนเกิดวันอังคารบ้างนะครับ วันอังคาร ขอจับไพ่ก่อนนะครับ ดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ มาที่เก้าคนเกิดวันอังคารบ้างนะครับ วันอังคาร คนเกิดวันจันทร์นะ ดวงของคนเกิดวันอังคารนะครับ เริ่มจากการงานก่อนนะครับ ถือว่าการงานถือว่าพอไปได้พอสมควรครับ มีผู้ใหญ่เอ็นดูพอสมควรครับ วางตัวดีๆครับ แล้วการงานจะก้าวหน้าสำหรับคนเกิดวันอังคารครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันอังคารนะครับ ถือว่าพอไปได้ครับ ในระดับกลางๆดีครับ ในของคนเกิดวันอังคาร มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันอังคารนะครับ ถือว่าความรักค่อนข้างราบรื่นครับ คนในครอบครัวก็ราบรื่นดีครับ แล้วก็หุ้นส่วนค่อนข้างราบรื่นครับ ใช้ความราบรื่นใจเย็นหน่อยครับ เดี๋ยวก็ราบรื่นค่อนข้างเยอะครับ ก็จบของคนเกิดวันอังคารแล้วนะครับ ดวงของคนเกิดวันอังคาร มาของคนเกิดวัน ของดวงของคนเกิดวัน พุธบ้างนะครับ มาที่การของเกิดวันพุธนะครับ การงานถือว่าได้เทพพุธเลยครับ การงานค่อนข้างดีมากพอสมควรนะ นะครับ เพียงแค่ใช้วัดสิ่งดีๆหน่อยครับ การงานจะค่อนข้างราบรื่นเยอะสำหรับคนเกิดวันพุธนะครับ มาที่การเงินของคนเกิด วันพุธบ้างนะครับ ได้เทพจันทร์ ถือว่าการเงินตอนนี้มีเรื่องกังวลเรื่องการการใช้เงินเล็กน้อยนะครับ ค่อยๆ ปรับจิตให้นิ่งๆครับ แล้วการเงินจะดีเอง นะครับ มาที่ความรักครับหุ้นส่วนของคนเกิดวันพุธนะครับ ได้เทพพฤหัสถือว่าความรักค่อนข้าง ดีพอสมควรครับ โดยเฉพาะความรักคนต่างประเทศครับ นะครับ ความรักค่อนข้างดีนะครับ ความสัมพันธ์หุ้นส่วนค่อนข้างดีครับ หุ้นส่วนค่อนข้างดี แต่เราต้องมีเหตุมีผลในการมีความสัมพันธ์ที่ดีนิดนึงครับ แล้วความรักจะค่อนข้างดีมากอยู่เหมือนกันครับ ก็จบของคนเกิดวันพุธก็มาต่อของคนเกิด วันพฤหัสนะจ๊ะตัวเองมา โอเค บ้างนะครับ มาที่การงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ การงานได้ไพ่พระไม้ออกมาครับ ถือว่าค่อนข้างก้าวหน้าเยอะครับ มีช่องทางในการหาโอกาสค่อนข้างเยอะครับ แต่ ก็มีโอกาสที่จะเลื่อนตำแหน่งแล้วเป็นเจ้าคนนายคนครับ เพราะได้ไพ่พระไม้ออกมา ครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ เอ่อ ดึงคนเกิดวันพฤหัสนะครับ การเงินของคนเกิดวันพฤหัส ถือว่าการเงินช่วงนี้ ค่อนข้างมีปัญหาให้กังวลเรื่องการเงินเล็กน้อยนะครับ แต่ขอให้ใช้จิตนิ่งๆและเด็ดขาดหน่อยครับ แล้วการเงินจะค่อยๆดีขึ้น ครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนของคนเกิดวันพฤหัสนะครับ ถือว่าความรักค่อนข้างดีนะ หุ้น ครอบครัวค่อนข้างดีครับ แล้วก็หุ้นส่วนก็ค่อนข้างดีมากอยู่เหมือนกัน แต่ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนเล็กน้อยครับ ก็ จบของคนเกิดวันพฤหัสก็มาของคนเกิดวัน ศุกร์บ้างนะจ๊ะ คนเกิดวันศุกร์บ้าง โอเค ดวงคนเกิดวันศุกร์นะครับ โอเค การงานของคนเกิดวันศุกร์นะจ๊ะ การงานได้เทพพุทธครับ ค่อนข้างก้าวหน้าครับ พอสมควรเลยนะครับ แต่การงานจะก้าวหน้ามากหรือน้อยอยู่ที่ปฏิทินของคุณครับสำหรับการงานของคนเกิดวันศุกร์ครับ มาที่การเงินของคนเกิดวันศุกร์บ้างนะจ๊ะ ถือว่าการเงินค่อนข้างพอไปได้ดีพอสมควรครับ ค่อยๆประคองการเงินครับ การเงินถือว่าโอเคนะ โอเค มาที่ความรักความสัมพันธ์ส่วนของคนเกิดวันศุกร์บ้างนะจ๊ะตัวเองนะจ๊ะ โอเค ได้เทพพระคงคาครับ ความรักค่อนข้างราบรื่นร่มเย็นดีนะ ด้านความรักคนในครอบครัวก็โอเคอยู่นะครับ หุ้นส่วนก็ถือว่าราบรื่นดีครับ เพราะฉะนั้นวางตัวให้นิ่งใจเย็นครับ จะยอดเยี่ยมมากครับผมมาที่จบของคนเกิดวันศุกร์ก็มาของคนเกิดวันเสาร์บ้างนะครับ ดวงของคนเกิดวันเสาร์บ้างนะครับ มาที่การของดวงของคนเกิดวันเสาร์นะครับมาที่การงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ค่อนข้างการงานของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ได้เทพพระพิฆเนศปราชาโชคครับ การงานของคนเกิดวันเสาร์ค่อนข้างไปได้สวยค่อนข้างเยอะนะ เยอะมากด้วย เพราะ เพราะการงานช่วง ช่วงนี้ถือว่ายอดเยี่ยมของคนเกิดวันเสาร์ครับ มีช่องทางการหาเงินเยอะครับ แล้วก็ก้าวหน้าสุดยอดมาก เพราะว่าไพ่ใบนี้ที่จับของการงานของคน การงานของคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเป็นไพ่ดีอันดับหนึ่งของสำหรับของไพ่พรหมยานครับมาที่การเงินของคนเกิดวันเสาร์ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ การเงินถือว่าค่อนข้างดีมากอยู่เหมือนกัน มีโอกาสได้รายได้โดยไม่ต้องออกแรงมากครับ แต่ต้องขยันนิดนึงเช่นเดียวกันนะ อืม มาที่ความรักความสัมพันธ์ส่วนของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ถือว่าหนุมานกับเบญจกายนะครับ ถือว่า <laughs> ความสัมพันธ์มันอยู่ระดับพอไปได้อะ แต่สับฉวยนิดนึงทั้งคนรักคนสัมพันธ์และหุ้นส่วนครับ นะครับ อาจจะไม่ค่อยแน่นอน สับฉวยนิดนึงพอสมควรครับโอเค จบของคนเกิดวันเสาร์นะครับ ก็มาวันสุดท้ายนะครับ ของคนเกิดวัน ดวงคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้วครับ จับก่อนนะครับ ขอให้อาจารย์จับแป๊บนึง
จากการกัดเซาะที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เรือไม่สามารถเข้ามาจอดได้นะครับพี่น้องประชาชนก็อยากจะขอความอนุเคราะห์จากท่านนายกในการที่จะสร้างทำเป็นทางเพื่อที่จะให้เอาเรือขึ้นมาจอด ที่ริมหาดได้ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เนี่ยผมจะไปดูนะครับแล้วก็การกัดเซาะนั้นเนี่ยเกิดจากอะไรเดี๋ยวคงจะต้องมานั่ง
โอเค
พิจารณากัน
มาที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ได้ กุมารทองนะจ๊ะ ถือว่าการงานถือว่าค่อนข้างดีมากพอสมควรครับ มีคนเอ็นดูช่วยเหลือค่อนข้างดีมากพอสมควรครับ โอเค มาที่การงานของคนเกิดวันอาทิตย์บ้างนะครับ ถือว่าการเงินช่วงนี้ถือว่า ยังไงดี ค่อนข้างการเงินอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะครับ แต่ถ้ามุ่งมั่นดีก็หาเงินได้ดีพอสมควรครับ มาที่ความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ความรักค่อนข้างมีวิสัยทัศน์ในการมองความรักค่อนข้างดีครับ คนในครอบครัวค่อนข้างดีครับ แล้วก็หุ้นส่วนค่อนข้างดีมีความก้าวหน้าครับ นะครับ เพราะว่าวางวิสัยทัศน์ดีแล้วจะ ก้าวไปได้ไกลพอสมควรครับ ด้านความรักความสัมพันธ์และหุ้นส่วนถือว่าวางเป้าหมายดีๆครับ ถือว่าก้าวหน้าค่อนข้างเยอะ นะครับ แต่ระวัง เรื่องอารมณ์แล้วก็ความมีทิฐิเล็กน้อยครับ แล้วความรักความสัมพันธ์หุ้นส่วนจะค่อนข้างดีมากครับ นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับสำหรับดวงของคนเกิดวันจันทร์นะครับ ก็ลองปรับมาใช้ดูนะครับ ก็ลองปรับใช้ดูนะครับ ส่วนตอนนี้อาจารย์ขอจบแค่นี้นะจ๊ะตัวเอง ด้วยละครับ ผมอาจารย์เตรียมพจีกรหมอดูมินิ สวัสดีครับ